สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับเกม Mini World Block Art นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาปรับปรุงตัวสำเร็จนะคะ คือมีคนบอกว่าเสียงเสียงใน Mini World ค่ะมันดัง ก็เลยแบบให้เสียงให้เสียงคนที่พูดดังๆหน่อยนะคะ แล้ววันนี้เรามาปรับปรุงตัวใหม่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย นี้นะคะเรามาอยู่ในแมปเมืองสยามนะคะที่ฟีนิกซ์เป็นคนทำเองนะคะ คือตอนนี้ไม่มีปัญหาการพูดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำเอิ่มทำคาเฟ่นี่แหละค่ะ เอ้ยทำช้อปปิ้งทำช้อปปิ้งร้านค้านะคะ หรือไม่ก็คล้ายๆตลาดเนี่ยแหละค่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรเดียทุกคน มันก็จะคล้ายๆเหมือนเซเว่นนี่แหละทุกคน แต่เซเว่นเนี้ยมันจะเป็นสีชมพู ซึ่งฟีนิกซ์นะคะ ชอบฟ้าอ่อนแล้วก็เหลือง คือเหลืองนี่เป็นใครๆก็รู้จักแบบพิฆาตอสูรเนาะ ก็จะชอบเซนิสึมาก พอมาชอบเซนิสึนี่ก็มาชอบสีเหลือง เอ่มขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรอะทำยังไงดีอะไม่กล้าพูดหน้ากล้องอะโอเคนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเอาเจ้าบล็อกที่มันเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะโอ๊ยตลอดอะคือบล็อกเนี้ยมันจะเป็นบล็อกคันลอกนะคะ แล้วเราก็มาวางแบบนี้ แบบนี้นะคะ คือชอบใช้มากเลยค่ะ เวลาแบบขี้เกียจทำบล็อกอะมันอาจจะเป็นแบบนี้อยู่เองเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เวลาเรามาต่อแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ใส่สีชมพูนะคะ แบบนี้ลงไป ไม่รู้ถูกปัญหา ขอลองเทสก่อน โอเค แล้วเราก็จะมาแบบ เอาปืนสีเนี่ยแหละค่ะ ไป ไปทาตรง เอิ่มเซเว่นสีชมพูเรานะคะ เราจะตั้งชื่อว่า เซ เซเว่น เซเว่นอะไรเดียเอิ่ม คิดออกแล้ว เซเว่นเกลือสีชมพู โอ้ย เซเว่นสีชมพู หรือเซเว่น เซเว่น เซเว่น เซเว่นชมพูก็ได้ เออ ช่างเถอะ เอาตามนั้นแหละ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราไปชมการทำเงิน เราจะทำเจ้าฐานของมันแล้วก็ทำกำแพงกันก่อนนะคะ นี่นะคะได้ประมาณนี้ นี่นะคะเราได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปชมตอนที่เราทาสีกันนะคะ โอเคนะคะ เสร็จประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปที่ปุ่มบ้านตรงนี้นะคะ กดไป แล้วเราก็มันจะมีศูนย์ทรัพยากรตรงนี้ค่ะ ตอนนี้มันเริ่มมาใหม่มาสองอันนะคะ ก็คือช็อตกันแล้วก็แล้วก็การก่อก่อการเมืองนะคะ นี่ก็คือฟีนิกซ์นะคะ ได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ นี่ มันจะมีของที่ที่ให้เราแนะนำหมดเลยนะคะ เราจะไปที่ของฉันนะคะ คนที่ดาวน์โหลดแล้วนะคะ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราจะไปที่ดาวน์โหลดเสร็จนะคะ แล้วก็จะตรงเนี้ยนะคะ มันจะเป็นอันเก่านะคะ หรือไม่ก็อันใหม่ อันนี้อาจจะเป็นอันเก่านะคะ ที่ฟินิกซ์เคยโหลด ถ้าสมมติว่าอยากหาอันที่เราเคยโหลดเยอะๆนะคะ ไปที่คลัง ไปที่คลัง เอ่มว้ายไปที่เราก็จะไปที่คลังหลักนะคะ นี่นะคะ เราจะมีก็คือฟินิกซ์นะคะ มีโฟลเดอร์สี่ร้อยสามสิบเก้านะคะ ก็คือฟินิกซ์กับดาวน์โหลดทุกวันเลยอ่ะ มันของมันน่ารักอะแล้วเราก็จะเอาชั้นของนะคะที่เราเคยดาวน์โหลดนะคะ มาวาง เออ สวยอ่ะ คือแบบทุกวันมาชอบดาวน์โหลดอะวันนี้ดาวน์โหลดมาแล้วก็คืออันเนี้ย ก็ไฟจราจรของการการเมืองอ่ะ เพราะเรามาทำเมืองสยามไง เมืองสยามจะเป็นเมืองใหญ่ใช่ไหม ของแบบจังหวัด เอ้ย จังหวัดอะไรอะ เออ ช่างเถอะค่ะ คือตอนนี้ฟินิกซ์อยู่แค่ปสามเองค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เออ แต่ยังไงก็ขอร้องนะคะ เฮ้ย มัน เดี๋ยวนะ มันจะมีเจ้า มันจะมีแคชเชียร์ด้วยไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เรา อ๋อ <laughs> มันจะมีแคชเชียร์ด้วยนะคะ ที่ฟินิกซ์ดาวน์โหลดนะคะ แคชเชียร์อยู่ไหนเนาะขออนุญาตหาสักแป๊บหนึ่ง อ่า เจอแล้วอยู่นี่ไงแคชเชียร์ ที่จริงมันจะมีเค้กด้วยนะคะ นี่มันน่ารักมากเลย คือแบบฟินิกซ์ชอบอะ ชอบ เดี๋ยวนะ เอาตรงนี้เลย อ่า เออ แล้วเราแคชเชียร์ไว้ตรงไหนอะ เออ ตรงนี้แหละ เออ นี่ แล้วก็จะมาดูตามนี้ แล้ว เราจะวางตรงนี้ดีกว่ามันจะได้เพิ่มความสวยงาม เออ ตอนนี้ก็โควิดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระจกด้วย เพื่อ เอิ่ม เพื่อความ เอิ่ม สุขอนามัยนะคะ เราจะได้เวลาแบบมีคนมา อันนี้ในเกมนะ เผื่อมันแบบ มันมีกิจกรรมโควิดโคโรนาอีกนะคะ ก็ทุกคนก็แบบอย่าลืมล้างมือแล้วก็ใส่แมสเนาะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลล้างมือ เออ ก็ ก็คิดถึงทุกคนนะนะ คือไม่ได้ทำคลิป mini world มานานแล้วไง แต่คือแบบมีคนมาขอเยอะมาก ใน TikTok อะนะ ก็คือแบบมีคนขอเยอะมากจนแบบเราเลยทำให้อะ นี่นะคะ เราก็ได้ได้ประมาณนี้ โอเคนะคะ เราก็จะมาเอาชั้น ชั้นพวกน้ำนะคะ มาไว้ตรงแบบตรงนี้ ไม่เอาอะ ตรงนี้จะเป็นตู้น้ำดีกว่า โอเค เราเริ่มเข้าใจอะไรทุกอย่างแล้วนะคะ เราจะเอาชั้นนี้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ ชั้นตรงนี้วางไว้ตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกคุกกี้อะไรต่างๆ ใช่ไหม เออ นี่เราก็จะวางไว้ตรงนี้ เออ แล้วก็ทุกคนจะเห็นไหม ก็คือในเซเว่นนะ มันจะมีหนังสือพวกหนังสือการ์ตูนอะไรด้วย แล้วก็จะใส่หนังสือด้วยนะคะ เป็นหนังสือแบบแบบนี้นะ จะได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหมทุกคน ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะ เรายังไม่รู้เลยมันจะได้เปล่านะ ได้ไหม ได้ หรือว่ามันไม่ถนัด เอ้า เออ ได้แล้ว โอเค ชั้นหนังสือก็จะประมาณนี้ นี่ ใครรักการอ่านก็มาอ่านตรง ตรงนี้ได้มัน แต่มันจะหยิบไม่ได้นะทุกคน มันจะหยิบไม่ได้ อ๋อ มันก็ ช่างเถอะ อืม นะคะทุกคน และต่อไป และต่อไปนะคะ เราก็จะมาแบบ เอาตู้น้ำมาไว้ตรงนี้ดีกว่า เออ เราต้องหาตู้น้ำก่อนนะคะ ว่ามันจะเหมาะกับไอ้นั่นไหม ตู้น้ำอยู่ไหน เออ พัดลมดีกว่า เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง วันหลัง เออ มันมีขนมปังด้วยทุกคน เฮ้ย ดีเลยอ่ะ มัน เออ ร้านนี้มันปกติแล้วว่าในเซเว่นอ่ะ มันอาจจะมีพวกขนมปังมาตั้งอยู่ด้วยไหม เออ แล้วมันจะมีโอคาเฟ่ เดี๋ยวเรามาทำโอคาเฟ่ด้วย โอเค เออ ไอเดียดี เออ คิดเองนะเนี่ย ทำไมเราต้องมาคิด โอ้ย ตู้น้ำ เออ มา โอเค เราได้ตู้น้ำมาแล้วนะคะ เราก็จะมาวางไว้ตรงนี้ นี้ นี้ แล้วก็นี้ โอเค แต่มันจะงงไหมเนี่ยว่าตู้ตู้ไหนคือตู้ไหนอะ เออ ลบก่อน ตู้ ตู้นี้ นี้ แล้วก็นี้ เออ ได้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  แล้วเจ้าขนมปังจะวางไว้ตรง วางไว้ตรงนี้ อืม ไม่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 ตรงนี้ เออ ใช่ นั่นแหละเป็นอย่างที่คิด แล้วเราจะมีโซนขนมอยู่ตรงนี้ วางนี่ดีกว่า ได้เปล่า ไม่รู้ เออ ได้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  ต่อไป อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย แต่มันจะไม่ค่อยเหมาะนะ ได้หรอ เออ ตู้เย็น <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ มันผ่านวันคริสต์มาสมาแล้วใช่ไหม คือดาวน์โหลดคริสต์มาสต้นเนี้ย คือเจ็ดเดือนแล้วอะเราเห็นคนอื่นเขาทำมันสวยมากเลยดาวน์โหลด แล้วก็ชอบเอามาติดทุกที่เลยอะ เออ วางไหนดีอะ วางไหนทุกคน วางตรงนี้เนาะ ไม่ โอ้โห เพลงคริสต์มาสก็มา โอเค ตรงนี้ก็แล้วกัน เฮ้ย เสียงมันเหมาะเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไฟมาติดนะคะนี่ เอาไฟมาติด เอาไฟสีฟ้าๆเอ้ย เอาไฟนี้ดีกว่าที่เราที่เราเพิ่งปลดล็อก อืม ไฟแบบนี้ นี่ นี่แบบนี้สวยมากค่ะ นี่นะคะทุกคนเราเขียน All Cafe เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ มันมีแบบแสงได้ด้วยนะทุกคน ถ้าคนไหนอยากรู้เดี๋ยว เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะสอนทำนะ หรือไม่ก็ เออ เดี๋ยวสอนดีกว่ามันง่ายดี เออ มันง่าย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปด้วยนะตอนนี้เราทำอ่ะ โอเค อันนี้โอเคมาทำต่อ นี่นะ อันนี้คือแคชเชียร์ แคชเชียร์ อันนี้ห้ามไม่ใครออก โอเค โอเค อ่า นี่มันร้านอะไรกันแน่เนี่ย มันไม่เหมือนอะ มันไม่ค่อยเหมือนนะ เออ ตามจินตนาการ อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย พูด พูดลิ้นพันอะ ในตามจินตนาการนะคะ โอเค ทุกคนก็ทำไปได้เนาะ ใน mini world มันสามารถสร้างอะไรก็ได้นะคะทุกคน ก็คือศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะทุกคน เออ โอเค เรากลับมาต่อ ตรงนี้ข้างหลังจะมีเจ้าของที่มันมีแบบพรีเมียมแบบของโปรโมชั่นดีกว่า เออ เอาขนมปังมาเพื่อขนมปังก็ซื้อได้มา เออ จะมีตุ๊กตาด้วยนะคะทุกคน จะมีตุ๊กตามาวางน่ารักน่ารักมาโชว์อยู่ด้วยนะ มันน่ารักมากเลยทุกคน คือแบบเราชอบมากเลยอ่ะ อืม เรามาดาวน์โหลดเพราะอันนี้มันน่ารักอ่ะ เออว่ะ ไป ไปในศูนย์ทรัพยากรที่มันมีคำว่าขวัญใจสาวๆอ่ะ ขวัญใจสาวๆมันมีตุ๊กตาเพียบอ่ะ คือแบบเราชอบอ่ะ คือแบบชอบมากอ่ะ นี่ก็เป็นนาฬิกา แคชเชียร์มันจะเป็นคอมพิวเตอร์น่ารักน่ารักดีกว่าชอบ นี่คอมพิวเตอร์น่ารักมากเลยอ่ะเออแคชเชียร์คอมพิวเตอร์เอ้ยแล้วมันจะมองเห็นไหมนี่ โอเค ตรงนี้แคชเชียร์ก็ได้ช่างเถอะ ขออภัยเสียงกระจกนะคะ นี่คือนาฬิกา หกโมงเช้าได้ยังไง ขอดูหน่อยโอ้โหหนึ่งทุ่ม โอเค หนึ่งทุ่มก็หนึ่งทุ่ม เออ เนี่ย เฮ้ย น่ารักอะทุกคน แหมชมตัวเอง เฮ้ย มันน่ารักอะทุกคน เฮ้ย ทำไมมันชมตัวเองตลอดเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะหา อะไรก็ได้ที่มันมีต้นไม้อยู่ในชั้นนะคะ แต่อยากมีทีวี อยากมีทีวี ตอนนี้เซเว่นนะมันปรับปรุงแล้ว เดี๋ยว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 มัน มันปรับปรุงแล้วนะคะ มันจะมีแบบทีวีเอามาตั้งโฆษณาเนี่ย เออ ตรงไหนมีกล้องวงจรปิดไหมเนี่ย เออ เออ มีตู้น้ำโค้กด้วย ถังขยะสวนสาธารณะเราเราวางไว้ข้างนอก อืม โอคาเฟ่วางไว้ตรงนี้ อี โอเค จะวางถังขยะสาธารณะนะคะ วางไว้ตรงนี้ อืม ภาษาเวียดนามอ่านไม่ออกเลย โอเค สวยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว งั้น เดี๋ยวเอางี้นะคะ เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำเมืองสยามอีกนะคะ และตอนที่เมืองสยามเสร็จเดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาเล่น เอ่มประจนภัยต่อนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Phoenix นะคะสำหรับสำหรับ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย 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 ตุ๊กตาหยิบด้วย <laughs> บ๊ายบายทุกคน